อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังสรณังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
และเพื่อเป็นการถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์และเพื่อเป็นสิริมงคล เมื่อแก่อุบาสกอุบาสกอุบาสิกาลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ณที่นี้และอยู่ทางบ้านที่รับฟังรับชมขณะนี้เวลานี้และเป็นการปัดเป่าเพศภัยอันตรายต่างๆไม่ว่าภัยจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นทั่วโลกอย่างรุนแรงภัยจากมนุษย์ที่มีการเข็นฆ่ากันก็ดีภัยจากจิตวิญญาณร้ายภัยจากโรคร้ายที่เกิดขึ้นคือโควิดปีศาจ
พุทโธสัพพโยตยาโนธัมโมโลโกตโรวโรสังโฆ อัมมัสสวนกาโรยัมมทันตาธัมมัสสวนกาโรยัมมทันตา ธัมมัสสวนกา โร อายัมหทันตา
พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมัง
สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิกัจฉามิตติยัมปิพุทธัง
สรณัง
กัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉา มิสัมพุทเตอัตตวิสัจจตวัส
สหัสกิทัสสะสตสหัสสานินามามิสิลาสาหัง
เตสังธัมมัญจาสังกัญจาตะเรนะนัมสาหังเตสังธัมมัญจาสังกัญจาตะ
เรนะ
นะมามิหังนัมมะกัลลานุปาเวสโต นะโมละโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมตัมมะธัมมัสสะสะ
วะคตเสวะเตติตานะโมมหาสังฆสะปิวิสุลสีลทิติโนนะโมมาตยรัตสะลัตนาตยสะสะตุกังนะโมมากติตัสสะตัสสะวะตุตย
สะเพนะโมกาลปะภาเวนะวิกัจจันโตปัทถวานะโมกาลานุภา
เวนะ
สุวัติหตเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะเตเตปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะ
วิตุ
นุตตโลปุริสธัมมสารติสัตตเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะเตเตปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิตุอนุตตโลปุริสธัมมสารติสัตตเทวมนุสสนังกว้างต่อกว้างแตกตีฟองหน้าหนองหน้าเลือกเป็นข้าวตอกดอกไม้
ถวายบูชาพระแก้ว
เป็นไทยสักกันพระพุทธังเลยจงมาปายโปรดอนุญาตตนโหดผู้ข้าแต่ดีหลี
แม่พระ
อรณีออกมาเรียกไว้ผมอยู่ที่ท่าจังให้ใครกัดจังงาม
ทรัพย์ดินพ้นน้ำนาทีลงพัด
ขายของป่า สัตตมนุสวิสุงปาลานิมิตาวสาวตินังเทวนังสัตตังสุตวะพระราปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
ประสิทธิ
จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบ
1 2 3ค่ะ นับแล้วให้น้อง 200 บาท พี่เป็ดเอาไหม เอาให้เขาเอาให้วัดเลย น้องเอาก่อนเลย ยายล่ะ อ๋อ อ่ะ ทุกคน
แฟนเพจหนึ่งนะผมก็แจกแฟนเพจ
หลวงพ่อให้เอาไปแจกแฟนเพจใครช้าอดเด้อ เดี๋ยวเอาไปแจกวันนี้อะ สายสิญจน์หลวงพ่อเนี่ยพุกบอกเหลือไว้ทำไม น่ะสองมัดน่ะ เรียบร้อยลุงคนอื่นไม่ได้หรอกเขาต่อคิวกันตั้งเยอะจองกันไว้700เหรียญนะคะคือรับไปจากวัดแท้ๆนะคะ แล้วไม่ต้องขอนะในไลฟ์เนี่ยไม่ต้องขอเพราะ หมดแล้ว ดูปากช้าๆชัดๆหมดแล้วไม่มีแล้วไม่ต้องมาอ้อนขอไม่ให้ใครแล้วเพราะไม่เหลือแล้ว ลุงออสของลุงออสอยู่กับหนูหนูเก็บไว้ให้แล้วอ่ะให้เลย1เหรียญ สั่งมาไว้เผื่อให้ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะของการสวดเสาร์5 1 ปีมี1ครั้งเท่านั้นนะคะแล้ววันนี้ใช้เวลาสวดไปประมาณ3ชั่วโมงกว่าซึ่งแบบ นานมากแล้วพลังแบบเยอะมากเข้มแข็งมากจุ๋มนี่แอบหลับไปตั้งหลายรอบหนูเห็นนะลุงออสก็หลับเหมือนกันพี่ปุ๊กก็หลับเหมือนกัน <laughs> อันนี้คือความจริงแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นของขลังที่ทำการปลุกเสกค่ะแล้วก็คลิปนี้จุ๋มต้องอำลาทุกคนไปก่อนแล้วไม่ใช่อะไรนะไปแย่งของดีจากเขาก่อนเพราะถ้าไม่แย่งนะทุกคนไม่ได้ของแน่เลยแล้วเป็นราคาวัดด้วยเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ